สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็ จะมาพูดถึงมุมมองการพัฒนาจิตวิญญาณเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าการพัฒนาจิตวิญญาณของเราเนี่ยคือพัฒนาจิตของเราไปเชื่อมต่อกับต่างมิติต่างดาว หรือว่า Being ต่างๆที่เขาอยู่ในมิติที่สูงขึ้นไป ซึ่งตู่บอกว่าความสามารถหรือว่าการเชื่อมต่อกับมิติที่สูงขึ้นไป มันเป็นเหมือน ผลพลอยได้ มันเป็นเหมือน รางวัลชนิดหนึ่งที่บางท่านอาจจะเคยได้รับนะคะ ก็คือการที่ต่างมิติต่างดาวเขามาสื่อสารด้วย โดยเฉพาะต่างมิติที่เขาอยู่มิติ 5 6 7 8 9 10 ขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาลงมาช่วยเรา ลงมาช่วยสื่อสาร ลงมาช่วยไกด์ให้เรา อันนี้มันเหมือนกับ เหมือนเป็นพันธสัญญาที่พวกเขาทำงานร่วมกับคุณ แล้วเขามีพันธสัญญาร่วมกันว่าลงมาปุ๊บ พวกเขาจะลงมาช่วยคุณในการนำทางคุณเข้าสู่ภารกิจ แล้วก็การเดิน ในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเหมือน แผนหนึ่งละกันที่ soul plan ของคุณที่ลงมาแล้วจะมีใครลงมาช่วยบ้างนะคะ แต่สำหรับบางท่านสิ่งที่ตู่อยากจะบอกก็คือ การที่คุณน่ะมีการพัฒนาระดับของจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเชื่อมต่อกับต่างมิติหรือ being อื่นๆได้ ถึงเรียกว่าการพัฒนาทางจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง หรือว่าการที่คุณน่ะ สามารถเลื่อนระดับจิตสำนึกของคุณได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ปลายทาง มันไม่ใช่ปลายทางว่าเฮ้ยทุกคนที่เชื่อมต่อกับ being ต่างมิติได้ คือคนที่พัฒนาทางจิตแล้ว หรือว่าเลื่อนระดับจิตไปสู่มิติที่สูงขึ้นไปได้แล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการที่ตู่เนี่ยออกมาพูดบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณและให้ทุกคนพัฒนา เป้าหมายสูงสุดของทุกคนเลย เป้าหมายสูงสุดของภาระหน้าที่ของตู่ด้วย ก็คือการทำให้ทุกคนทำแบบทดสอบบนโลกให้ผ่าน และรู้ให้ได้ว่าคุณมาทำอะไรบนโลก วัตถุประสงค์อะไรที่คุณต้องทำบนโลกนี้ แล้วไกด์ให้ทุกคนเดินตามเสียงหัวใจของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ เพราะนั่นคือเสียงของจิตวิญญาณของคุณ เสียงของ Higher Self ของคุณที่เขากำลังบอกคุณว่า เฮ้ย เดินตามเสียงของหัวใจเถอะ ทำงานตามเสียงหัวใจ อยากทำอะไร อยากเป็นอะไร อยากสร้างอะไร ลองมาถามหัวใจตัวเองดีๆ เพื่อทำมัน อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ตู่ได้รับมอบหมายและหน้าที่ของตู่จริงๆ คือตู่จะไม่ได้เป็นสายที่จูนทุกคนไปพบต่างมิติต่างดาว หรือว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่นอกเหนือจากคุณ นอกจาก Source ภายในตัวคุณ หรือผู้สร้างภายในตัวคุณ และ Higher Self คือตัวตนที่แท้จริงของคุณที่อยู่มิติที่สูงขึ้นไป ตู่จะไม่ได้รับหน้าที่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ปลายทางและจุดประสงค์จริงๆที่ตู่เปิดคอร์สเปิดช่อง YouTube เปิดเพจอะไรต่างๆนานาเนี่ยสิ่งที่ข้างในเขาบอกตู่ก็คือทำให้ทุกคนพ้นทุกข์จากโลกมนุษย์และทำให้ทุกคนพบว่าตัวเองมาทำอะไรบนโลกมนุษย์มีแบบทดสอบอะไรมีการกระเทาะอีโก้อัตตาอะไรที่มีอยู่ในตัวเองทำให้เขาถอดออกมาให้หมดทำให้เขาถอดอีโก้อัตตาทุกอย่างออกมาให้หมดนั่นคือหน้าที่ของตู่ในตอนนี้ที่ได้รับนะคะ ตู่จะทำยังไงให้ทุกคนพ้นทุกข์ซึ่งสิ่งที่ตู่บอกไปทุกคลิปคือการที่เราต้องดูแล้วว่า อะไรที่เราเก็บในโปรแกรมจิตของเรา คุณจะต้องกางมันออกแล้วค่อยๆเคลียร์มันค่อยๆเคลียร์มันเคลียร์มันไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้คุณอะจูนเข้าไปพบกับ Higher Self ของคุณได้ง่ายขึ้นเพราะกำแพงที่มันกั้นระหว่างคุณกับ Higher Self ของคุณอะ มันหายไป มันหายไปค่อยๆหายไปหายไปจนคุณไปค้นพบความรัก แล้วก็ ความสงบแล้วก็ Higher Self ในตัวคุณได้นั่นคือหน้าที่ของตัวที่จะทำให้ทุกคนกลับไปพบ Higher Self ของตัวเองได้ เพื่อให้ Higher Self เขานำทางคุณต่อว่าโอเคเธอต้องไปทางไหนมาทำอะไรบนโลกมนุษย์กี่ภพกี่ชาติก็ตามแต่ที่เล่นมาไม่สำเร็จมันติดตรงไหนต้องแก้ยังไง ตรงนั้นตู่อาจจะไม่ได้นำทางทุกคนไปลึกขนาดว่า ขั้นตอนมันทำยังไงบ้างเพื่อให้ผ่านแบบทดสอบตู่ไกด์ให้แค่ว่า เอ้ยคุณต้องค่อยๆถอดอีโก้อัตตาแล้วกางจิตออกมาว่ามันมีอะไรบ้าง เพื่อจะได้รู้ว่าจะต้องทำงานยังไงกับตัวเองต่อ แล้วพอคุณรู้แล้วว่าข้อมูลในจิตของคุณน่ะมันมีอะไรบ้างนะคะมันจะง่ายขึ้นมันจะรู้แล้วว่าตัวเองต้องเอาอะไรออกบ้างเพื่อให้ผ่านแบบทดสอบตรงนี้ที่เขามาเพื่อสอนคุณ เพราะอย่างเช่นบางคนเนี่ยเจอโจทย์เรื่องของความไม่รักตัวเอง เขาก็จะเจอคนที่มาทำร้ายเขาซ้ำๆเป็นคนรักบ้างเป็นเพื่อนบ้างที่มาทำร้ายเขาไม่รักเขาทำให้เขาเสียใจ ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณเจอภาวะนี้อยู่คุณต้องรู้ให้ได้ว่าเขามาสอนเรื่องของความไม่รักตัวเอง สอนว่าคุณเนี่ยยังรักตัวเองไม่พออันนี้คือตัวอย่างนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้ตัวแล้วว่าคุณเนี่ยโดนทดสอบเรื่องความรักที่มีให้กับตัวเองมันจะง่ายขึ้นเพราะคุณจะเริ่มกลับมารักและทำงานกับตัวเองให้มากขึ้นอย่างเนี้ยคือมันจะทำให้คุณแบบผ่านแบบทดสอบเรื่องของความไม่รักตัวเองได้แล้วสุดท้ายผู้คนเหล่านั้นจะไม่มีผลกับคุณและคนต่างๆที่จะมาสอนคุณเรื่องของความไม่รักตัวเองเขาจะไม่เข้ามาอีก เพราะคุณผ่านแล้วคุณรักตัวเองถึงจุดที่เฮ้ย รักตัวเองเข้าไปถึงจิตวิญญาณของตัวเองแล้วอะแล้วเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณได้แล้วอะมันจะไม่มีอะไรที่เข้ามาทำร้ายคุณได้อีกเพราะคุณพบแหล่งความรักภายในของคุณแล้ว นี่คือการพัฒนาจิตวิญญาณนี่คือการที่เราเข้าใจในตัวเองสูงสุดโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอกไม่เกี่ยวกับต่างมิติท่านอื่นนะคะมีบางท่านที่เขาเชื่อมต่อได้อันนั้นเป็นเหมือนเขามีพันธสัญญาร่วมกันเพื่อจะมาช่วยกันดึงกันขึ้นไปสู่ การพัฒนาจิตการตระหนักรู้ที่มากขึ้นหรือมันอาจเป็นผลพลอยได้หลังจากที่คุณเชื่อมต่อกับตัวเองได้แล้วพวกเขาก็เลยลงมาสื่อสารกับคุณ อะไรแบบนี้แต่พวกเขาไม่ใช่ปลายทางการที่พวกเขาลงมาสื่อสารกับคุณก็เพื่อให้คุณตระหนักรู้และผ่านแบบทดสอบบนโลกและทำภารกิจบนโลกให้ได้นั่นแหละค่ะคือปลายทางสิ่งที่ตูอยากจะย้ำนะเพราะฉะนั้น ทุกคนไม่ต้องไปหา อาริวิเศษอะไรต่างๆหรือว่ามนต์ อะไรต่างๆที่มันจะจูนคุณเข้าหาจักรวาลและให้คุณเลื่อนระดับไปเจอต่างมิติต่างๆไม่ต้องคุณหาตัวเองให้เจอก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าคุณมีภาระหน้าที่ร่วมกับพวกเขาพวกเขาจะมาหาคุณเอง เนี่ยค่ะคือการพัฒนาจิตวิญญาณในมุมมองของตูเนาะเพราะภาระหน้าที่ของตูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการที่จูนคุณเข้าไปหาต่างมิติ ตูกำลังจะทำให้คุณกลับเข้าไปหาภายในแล้วไปเจอแหล่งความรักภายในของคุณให้ได้ เพราะนั่นคือ Source แหล่งที่มาของคุณพลังต้นกำเนิดของคุณแล้วบางท่านเขาก็ได้พบแล้วว่าจริงๆแล้วครอบครัวเขาอะอยู่ที่ไหน เขามาจากดาวอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขามาทำอะไรบนโลกนะคะแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่พบ เขายังต้องตามหาตัวตนต่อไปมันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะโดนกระบวนการถอดเปลือกถอดอัตตามาเยอะแค่ไหนแล้วก่อนที่จะมาเจอตู่เนี่ย ในตู่จะพูดถึงคอร์สเรียนเนาะคอร์สเรียนเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราน่ะจูนคุณเข้าไปหาภายในของคุณเรื่อยๆ พาจากมือคุณเดินทางเข้าไปหาภายในของคุณเรื่อยๆนะคะในกรณีของวีค ของคอร์ส444เนาะแล้วให้คุณไปสื่อสารกับภายในของคุณด้วยรูปแบบต่างๆให้คุณรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณก่อนแล้วพอคุณอยู่ในโลกภายในของคุณบ่อยๆคุณจะเริ่มเข้าใจสิ่งที่เขาจะพยายามไกด์คุณว่าคุณเกิดมาทำอะไรคุณต้องทำอะไรต่อจากนี้หรือแม้ว่าคุณไม่ต้องทำภารกิจอะไรแล้วแค่มีชีวิตอย่างมีความสุขสงบสุขไปตลอดชีวิตนี้ คือสภาวะนั้นที่เขาไกด์คุณอ่ะคุณก็แค่รักษาระดับพลังงานของตัวเองแล้วเดินไปบนโลกมนุษย์ด้วยอารมณ์ความสงบความรักแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็แล้วแต่บางท่านบางท่านมีภารกิจก็เริ่มเดินเข้าสู่ภารกิจตัวเองมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเหมือนตู่แค่ชาร์จไฟให้ทุกคนบางคนเนี่ยเขาเชื่อมต่อได้อยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเชื่อมต่อได้อยู่แล้ว นะคะคือจริงๆทุกคนเชื่อมต่อได้อยู่แล้วแล้วบางคนเนี่ยได้ยินสารมาแล้วแต่ว่าไม่มั่นใจตู่แค่บอกว่าฟังเขาแล้วมั่นใจในตัวเองแล้วก็เดินต่อเนี่ยค่ะคือทริคหนึ่งก็คือมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับมา อย่าคิดว่าตัวเองคิดไปเองแล้วเดินตามเสียงที่เขาบอกให้ไปคือเสียงความรู้สึกในหัวใจ สิ่งที่เขาบอกให้ไป แล้วลองพิสูจน์โดยการเดินตามเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณจะค้นพบว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเติมเต็มความรู้สึกคุณ มันทำให้คุณมีความสุขในแต่ละวันที่คุณหายใจ มีชีวิตอยู่ด้วยความสุขและความรักแล้วก็อยากจะพัฒนาสิ่งเนี้ยที่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างตู่เนี่ยพอเข้ามาสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณตอนแรกมันจะหนักมากในการกระเทาะอีโก้อัตตาซึ่งตู่บอกทุกคนเลยว่ามันไม่มีทางลัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้ามันมีทางลัดเขาคงไม่ใช้วิธีนี้กับตู่ หรือเขาส่งให้ตู่มาทำหน้าที่นี้ก็เลยต้องการให้ตู่รู้ก่อนว่า เฮ้ยวิธีการที่ถูกต้องที่สุดคือการกระเทาะอีโก้อัตตาของยูออกก่อน เพื่อเชื่อมต่อกับ Higher Self อีโก้อัตตาก็เหมือนกรรมอะถ้าเกิดคุณยังไม่สะอาด เหมือนกรรมที่คุณเคยทำเอาไว้สะสมเอาไว้อะคุณจะต้องชำระล้างตัวให้สะอาดก่อนที่จะรวมตัวกับจิตวิญญาณของคุณเพราะฉะนั้นตู่เนี่ยโดน ใส่ตะกร้าล้างน้ำหลายรอบมากคือพยายามที่จะเคลียร์พยายามถูกผลักไปเคลียร์ตัวเองไปทำความสะอาดตัวเองไปล้างกรรมไปล้างอัตตาอีโก้ต่างๆ จนมันถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยู่ดีๆอะไรไม่รู้มันหลุดออกจากตัวเราอะมันเหมือนสภาวะกรรมหลุดออกจากตัวค่ะแล้วทำให้ตู่เชื่อมต่อกับ Higher Self แล้วก็มั่นใจตัวเองไปเลยว่าเอ้ยโอเคเราต้องเริ่มภารกิจแหละเพราะเราอะชำระล้างตัวเองสะอาดแล้ว ตู่ก็เลยบอกทุกคลิปว่าคุณจะต้องกระเทาะอีโก้อัตตาของตัวเองออกซึ่งมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งเพื่อให้ตัวคุณเองสะอาดพอที่จะเชื่อมต่อกับ Higher Self เหมือนกรรมพวกนี้มันเป็นเกราะเป็นกำแพงที่บังคุณระหว่างคุณกับ Higher Self อยู่ถ้าคุณไม่เอาออกคุณจะไม่เจอเขา ตู่ก็เลยโดนเป็นสภาวะหลายปีเหมือนกันที่โดนกระเทาะอีโก้อัตตาหรือว่าชำระล้างกรรมโดนมาหลายปี 2-3 ปีที่ประมาณ3ปีด้วยซ้ำที่โดนกระเทาะอีโก้อัตตามาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ จากตื่นมาเนาะ5ปีที่ผ่านมาคือเริ่มตื่นเสร็จแล้วก็โดนกระเทาะอีโก้อัตตามาเรื่อยๆจนสภาวะหนึ่งมันเหมือนเปลือกใหญ่มันหลุดออก พอเปลือกใหญ่มันหลุดออกปุ๊บเราเจอ Higher Self ในตัวเราเราเจอเขามานานแล้วแต่ว่าการเชื่อมต่อการเชื่อมั่นในตัวเขามันยังไม่มากพอแต่พอถึงจุดนี้ตู่บอกได้เลยว่าตู่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็คือเดินตามที่เขาบอกมาเรื่อยๆเริ่มเข้าภารกิจแล้วก็ทำงานกับตัวเอง นะคะเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตู่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจการพัฒนาจิตวิญญาณว่า เราอย่าไปหลงที่จะเดินทางออกไปต่างมิตินะคะถ้าบางท่านเดินทางออกไปได้โอเคคุณเป็นคนที่มีวัตถุประสงค์ในการเกิดมาแบบนั้นและพวกเขาก็ทำพันธสัญญา มาร่วมกับคุณอะว่าเขาจะช่วยเหลือคุณพาคุณเดินทางออกไปนะคะแต่มันไม่ใช่ทุกคน ทุกคนเนี่ยบางคนน่ะส่วนใหญ่ด้วยที่ลงมาเพื่อพัฒนาตัวเองรับประสบการณ์และผ่านแบบทดสอบแล้วกลับบ้าน เพราะฉะนั้นคุณทำงานของตัวเองให้สำเร็จรับประสบการณ์ทำให้ตัวเองผ่านแบบทดสอบให้ได้ จนถึงที่จุดที่ตัวเองเนี่ย เฉยๆกับทุกสิ่งอะวางเฉยกับทุกสิ่งได้อะไม่ว่าอะไรเข้ามาฉันมีการตระหนักรู้ที่สูงแล้ว มันไม่ส่งผลกระทบต่อคุณมันไม่ทำให้คุณสั่นสะเทือนไม่ทำให้คุณเศร้าไม่ทำให้คุณเสียใจไม่ทำให้คุณโกรธไม่ทำให้คุณหลงไปกับมันไม่ทำให้คุณโมโห ถ้าทุกสิ่งเหล่านั้นมันทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าวางเฉยได้คุณผ่านแบบทดสอบแล้วแล้วคุณก็มีความสงบสุขมีความรักในตัวเองอยู่ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจทุกสรรพสิ่งว่า มันถูกเซตมาเพื่อทดสอบคุณเข้าใจบุคคลนั้นว่าเขาถูกเซตมาให้เป็นแบบนั้นเข้าใจสถานการณ์นี้ว่าเกิดมาเพื่อทดสอบคุณอย่างเงี้ย พอคุณอยู่อย่างเข้าใจแบบนี้คุณจะรักษาพลังงานของคุณให้อยู่ในความรักและความสุขได้นะคะตุ๊กก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะคลิปนี้ก็คือเหมือนกับมาย้ำทุกคนว่าพยายามที่จะอยู่กับตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็จูนตัวเองเข้าไปหาภายในของตัวเอง กางข้อมูลในจิตมนุษย์ออกมา แล้วก็ดูว่าอะไรที่คุณอยากเอาออก และอะไรที่คุณอยากเก็บไว้และพัฒนามันข้อมูลในจิตมนุษย์ของคุณมันประกอบด้วยนิสัยประสบการณ์หรืออะไรต่างๆประสบการณ์เนี่ยความจำเราเอาออกไม่ได้อยู่แล้วประสบการณ์คือข้อมูลความจำที่เราเคยประสบอะไรมาเราลบมันไม่ได้แต่เราเปลี่ยนความรู้สึกของการได้รับประสบการณ์นั้นได้นะคะอย่างที่ตู่เคยบอกว่ามันเหมือนปมวัยเด็กที่คุณเคยเสียใจกับเรื่องนั้นคุณสามารถทำให้เด็กคนนั้นเข้าใจได้ว่าสถานการณ์นั้นเขาไม่จำเป็นต้องเสียใจ แล้วไปให้ความรักความอบอุ่นกับเขาเพื่อเปลี่ยนข้อมูลความรู้สึกของเขาการเปลี่ยนข้อมูลความรู้สึกของเด็กคนนั้นซึ่งคือคุณในวัยเด็กมันจะเปลี่ยนข้อมูลความรู้สึกของคุณในปัจจุบันได้ ค่อยๆทำงานกับตัวเองไปเรื่อยๆนี่คือการทำให้คุณกลับไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ก็คือ Higher Self ของคุณนี่คือการเส้นทางที่จะพาคุณกลับไปสู่ตัวคุณที่แท้จริง ก่อนที่คุณจะลงมาเกิดก่อนที่คุณจะลงมารับประสบการณ์จนคุณลืมจนคุณหลงไปกับประสบการณ์ต่างๆจนคุณหลงเกมโลกมนุษย์ไปเรื่อยๆรักโลภโกรธหลงในแบบมนุษย์คุณหลงมันไปจนคุณหาตัวเองไม่เจอ ตอนเนี้ยถึงเวลาที่จะทำให้ตัวเองทลายพวกนั้นสิ่งพวกนั้นออกก็คืออารมณ์มนุษย์ต่างๆเพื่อกลับมาหาตัวเองได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นตู่จะย้ำกับทุกคนอย่างนี้จนกว่าทุกคนจะเริ่มกลับมาทำงานกับตัวเองให้ได้ กลับมารักตัวเองให้ได้กลับมาเจอความแหล่งความรักภายในที่มาจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ มาจากแหล่งที่มาของคุณให้ได้ ตู่จะจี้ทุกคนแบบนี้ทุกคลิปสังเกตนะคะว่าตู่จะบอกกลับมาดูข้อมูลของตัวเองนะคะกลับมาทลายกำแพงกลับมา เอาเปลือกออกเพื่อกลับเข้าไปสู่ความรักภายในให้ได้แล้วคุณจะมีความรักความสงบสุขในตัวเองอย่างสูงสุดการอยู่บนโลกมนุษย์ของคุณจะเบาและสบายขึ้นเข้าใจสิ่งอื่นมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้นเข้าใจโลกภายนอกมากขึ้นแล้วคุณจะ วางทุกอย่างได้ นะคะโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านจริงๆนะคะที่อยู่ในเส้นทางของการที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือว่าการตระหนักรู้สูงสุดที่ยืนอยู่บนโลกอะอย่างเข้าใจที่สุดอะมีสภาวะที่อยู่บนโลกก็จริงแต่ฉันรู้ว่าฉันอยู่บนโลกแค่ร่างกาย แต่จิตสำนึกของฉันนะอยู่ที่มิติที่สูงขึ้นไปเนี่ยอยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้นะคะเพราะทุกคนจะอยู่ในสภาวะของการเบาสบายสงบและมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับคนอื่นได้แล้วโลกมันจะสงบสุขมากๆนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ